สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีจอดำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 9 นะคะ ที่แสนอบอุ่นละมุน แล้วก็แต่ละคนก็มี activity ที่ทำต่างกันไปนะคะ พรุ่งนี้บางคนก็ยังคงทำงาน บางคนก็ได้หยุดยาวนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ฟินๆ ละมุนต่อใจก่อนนอนให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในชื่อ topic คือ คุณมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขาดูซิคุณเนี่ยไปมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขาหรือใคร คนคนนั้นนะคะ นึกถึงชื่อนามสกุลนึกถึงหน้าตานึกถึงคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่คบอยู่คนที่ราศีนั้นนะคะ พลังงานไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ พลังงานของ Seven of Pentacles นะคะ Chariot ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของ The Empress นะคะ พลังงานของ น้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำมาจุกมากเลย ราศีพิจิกนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 เดือน 11 ราศีกรกฎ Chariot ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 7 เดือน 7 นะคะ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานของความแบบมองส่องสมเบิง ความ Chariot ม้ารบศึกคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล อาจจะเป็นคนทางไกลที่ต้องใช้ระยะทาง หรือคนคนนี้อาจจะชอบขับรถ ชอบแบบว่าโลดแล่นบน catwalk on the road on the world อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อิทธิพลที่คุณมีต่อใจเขาหรอ ซื่อสัตย์ครับ รักครับ เป็นห่วงครับ อยากแบบว่าไปหาครับ ความแบบ The Empress นะคะฟาดเอาอยู่หมดเลยนะคะ พลังงานของผู้ชายเลข 3 เลข 7 เลข 11 นะคะ 7 2 14 เป็นเลข 14 ได้นะคะ คนคนนี้มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ล้ำค่า แล้วก็เป็นคนที่เขาเนี่ยเกิดมาเพื่อคุณหรือเปล่านะ ไม่รู้สินะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนทางไกลชอบออกเดินทาง ทุกๆการเดินทางนะคะ เขาแบบอยากให้คุณรับรู้ แป๊บหนึ่งขับไป 2 กิโลก็ส่ง location ให้ ขับไปครึ่งวันก็ส่ง location ให้ละ คนคนนี้นะคะ แบบจริงจัง ซื่อสัตย์รู้สึกแบบจงรักภักดีต่อเธอจังเลย อยากจะเป็นทาสรักให้ The Empress แบบนี้เสมอตลอดไปนะคะ คุณเนี่ยผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 นะคะ ราศีพิจิก คุณเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อหัวใจเขา แบบว่าทำให้เขารู้สึกอยากจะขับรถปลอดภัย ไม่อยากจะแบบว่าปะทะกับใครเลยกลัวว่าคุณจะไม่สบายใจนะคะ และด้วยความของ 7 เหรียญเขาอยากบอกว่า ตอนนี้เขาเนี่ยนะมีแรงบันดาลใจมี inspiration ในการทำงานทำเงินหาเงินหา connection ดีๆ ก็เพื่อ อนาคตของคุณกับเขานะคะ พลังงานของธาตุน้ำออกมาแบบว่า damage รุนแรงมาก ถ้าหากว่าใครดิวกับธาตุน้ำหรือตัวคุณเองก็ธาตุน้ำก็ฟังได้นะคะ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาเรื่องการหาเงินลุกตื่นลืมตากระโดดขึ้นจากเตียงล้างหน้าแปรงฟัน ในหัวเขาอะคิดละวันนี้จะต้องได้เท่าไหร่นะ 30% เนี่ยแบ่งไว้ support offer คุณเลยทีเดียวเชียว อีก 70% ก็ใช้เรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตเรื่อง passion ในแต่ละวัน อิทธิพลในหัวใจเขาที่มีต่อคุณนะคะ คุณเสริมส่งคุณอาจจะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีที่คอยให้เขาแบบว่าหนุนนำให้เขาแบบว่าขยันขึ้นเจอสิ่งดีๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ส่งพลังงานบวกนะคะให้เขาทุกวันทุกเวลา และบางครั้งเวลาที่เขาส่องเขามองคุณนะ เขาเห็นคุณในโซเชียลเขารู้สึกแบบ โอ้ทำไมเขาถึงภูมิใจขนาดนี้นะที่มีคุณเป็นคนที่คอยปรึกษาหารือมีคุณเป็นกัลยาณมิตร หรือมีคุณเป็นคู่รักที่แสนดีของเขา ความ The Empress ของคุณน่ะเก่งฉลาดมีองค์ความรู้อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักอิสระที่สำคัญ นิ่งเงียบลึกลับ แล้วก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์ดึงดูดเร้าใจมากๆ คุณมีอิทธิพลด้านไหนในต่อใจเขาล่ะคะ เสน่ห์ดึงดูด น่ารัก sex appeal แบบว่าขั้นเยอะ แล้วก็ความนุ่มนวล เขาอาจจะไปคุยกับคนรอบข้างคุณว่าแบบ เนี่ยทำไมแบบคุณถึงได้เก่งขนาดนี้ ทำไมคุณถึงได้ทำอะไรก็โอเคดูเลิศไปหมดเลย คนรอบข้างคุณก็จะแบบคอยบอกเขาขิงเขาว่า ใช่สิ จงรักษาไว้นะ แบบ FC ของนางฟ้าเนี่ยหาไม่ได้ในท้องตลาดนะ โดยเฉพาะแบบว่าตามตลาดนู้นตลาดเนี่ยไม่มีหรอกเป็น limited นะต้องแหวก หาเหมือนเสมือนเปรียบเสมือนช้างเผือกในป่าใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณมีอิทธิพล damage รุนแรงแค่ไหนต่อใจเขาล่ะคะ คุณทำให้เขาอยากมีทุกสิ่งอย่างที่แบบว่าทำให้คุณไม่อายใคร เขาอยากรวยมากๆ เพื่อที่ได้มีเงินคอยให้คุณมีความสุข offer คุณได้ พาคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แผนที่มันอยู่ในหัวเขาตอนนี้นะคะ เขากลายเป็นจอมวางแผนเลย เพราะว่าตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตอ่ะ แผนที่จะแบบอยากดูแลตัวเองให้ดูดีได้เป็นอมตะไม่แก่ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ you look so young คุณอาจจะเป็นคนหน้าเด็กสวยไม่ส่างหล่อไม่ส่าง ยังดูดีเสมอๆนะคะ ความเป็น The Empress ของคุณนะคะทำให้เขามีแรงผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวเองให้ดูเลอค่าสมศักดิ์ศรีเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ความเป็น 7 เหรียญ Seven of Pentacles เขาอยากบอกว่าคุณรู้ไหม ตอนนี้เขาเข้าใจนะว่าแบบความรักอ่ะมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน ใช่ คุณมีอิทธิพลในหัวใจเขา คุณเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่าย ชีวิตเขากับคุณนะคะ มันต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน ต่อให้คุณไม่ต้องการ ไม่ขอ ไม่ได้แบบอยากได้อะไรจากเขา ไม่ได้พูด ไม่เอ่ยออกมา แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องให้ เขาต้อง offer คุณค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบอยากจะรับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้ อยากจะประคองความสัมพันธ์นี้ที่มีต่อคุณให้เนิ่นนานยาวนานนะคะ 7 เหรียญนะคะ Chariot แล้วก็ The Empress รักทางไกล คนทางไกลใจป๋าคนนี้เป็นคนที่ไม่ย่อท้อสู้ชีวิตแล้วก็ พยายามมากๆเลยที่จะทำฝันที่เคยพูดไว้กับคุณ เขาอาจจะเคยสัญญารักสัญญาใจเกี่ยวก้อยกับคุณไว้ว่าอีก2เดือนจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สำเร็จจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้คุณนะ ตอนนี้7เหรียญ Seven of Pentacles เขาพยายามแล้วก็เก็บหอมรอมริบนะคะ เพื่อที่จะพาคุณไปเที่ยวไปเดินทางไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนคนนี้นอกจากเป็นคนใจป๋าใจบุญใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อนโยนแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่รักคุณมากๆเลย เพราะเหนือสิ่งอื่นใดด้วยบริบทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้น ทุกสิ่งอย่างที่มันเจิดจรัสฉายแสงออร่าออกมาจาก The Empress คนนี้ทำให้เขากระตือรือร้นค่ะ คุณมีอิทธิพลทำให้เขากระตือรือร้นไม่อยากมองใครไม่อยากเจ้าชู้ อยากจะโฟกัสแค่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคุณเรื่องครอบครัว อยากจะให้ทุกๆวันใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่คุณเนี่ยรับรู้เรื่องของเขา3เวลาหลังอาหาร และเขาก็อยากจะเป็นคนที่รับรู้เรื่องของคุณ3เวลาหลังอาหารเช่นกันนะคะ หมายเลข3 71นะคะ แล้วก็มาด้วย อังคารพุธศุกร์อาทิตย์เสาร์พฤหัสนะคะ คนคนนี้Chariot ออกมาจะเกิดปีมะเมีย ปีมะโรง ปีมะเสงนะคะ ปีมะแม่ ปีมะได้นะคะ ปีวัว ปีหมู ปีลิงได้ คุณมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขาหรอ คุณทำให้เขาอยากที่จะแบบว่า จากที่เขาเคยอาจจะแบบใจร้อนแบบ Chariot มารบศึกใจร้อนหัวร้อน พอมีคุณเข้ามาในชีวิตนะ เขาก็แบบว่าใจเย็นขึ้น ฟังสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช้เหตุผลมากกว่าความหัวร้อน ปกติเวลาขับรถเขาแบบจะหงุดหงิดหนหวยเวลาใครมาจี้ปาดแซงบีบแตรไล่เขา ตอนนี้เขาก็แบบเอาที่สบายใจเลยอยากไปก่อนก็เชิญตามสบายตามนั้นเลยนะคะ คุณมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขาแม้กระทั่ง activity ในการใช้ชีวิตแต่ละวันของเขา เขายังคงแบบว่าต้องนึกถึงคุณเลย ต้องไม่ประมาทนะ ถ้าเป็นอะไรไปเดี๋ยวคุณจะเป็นห่วงนะ ต้องดูแลตัวเองนะ จะได้อยู่กับคุณนานๆนะ ต้องแบบว่ารอบคอบนะ จะได้แบบว่ามีสิ่งดีๆไปบอกเล่า 90 ให้คุณ คนคนนี้นะคะ ในใจเขาไม่อยากผิดพลาดเรื่องใดเลย เพราะว่าเขาอยากให้ The Empress อย่างคุณนะศรัทธายึดมั่นเชื่อมั่นแล้วก็ชัดเจน แล้วก็ให้กำลังใจเขา ให้พลังบวกกับเขาแบบนี้นะคะ so sweet so good เขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขา หึงคุณหวงคุณต่อให้เป็นคนทางไกลนะ ความรัก ความห่วงใย ความคิดถึงเนี่ยมีให้คุณทุกวินาทีเลย แบบไม่ว่าจะขับรถเดินทางไปเที่ยวไปไหนค่ำไหนนอนนั่นไกลแค่ไหน ไปดีลงานไปคุยธุรกิจกับลูกค้าใดๆก็แล้วแต่ อยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยห่วงใยคุณ เวลาโทรมาทักมาจะถามว่าเป็นยังไงบ้างกินอะไรหรือยังคำถามแรกเลยกินอะไรหรือยังโอเคไหมถึงบ้านหรือยังเขาจะห่วงคุณเสมอโดยที่คุณอาจจะคิดว่าบางทีมันดูเยอะเกินไปนะ คุณอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคแบบเหมือนแบบจู้จี้จุกจิก แต่ให้เชื่อเถอะค่ะว่า ความเป็น The Empress ของคุณต่อให้คุณเลิศดูรักชู ดูเลอค่า ดูแพง ดูเก่งยังไง แต่ว่าในหัวใจเขาเนี่ยคุณก็ดูเหมือนแบบว่าคนที่เป็นสุดที่รัก อ่อนโยน ดู baby ดูเด็กน้อยในสายตาเขาเสมอนะคะ พลังความเก่ง ความแบบว่าอยู่เป็น ความแบบว่าเอาอยู่ทุกสถานการณ์ของคุณนะบางทีเขาก็แบบซูฮกนะ เขาอยากชมคุณว่าคุณเนี่ยสุดยอดเลย คุณผ่านพ้นหลายสิ่งหลายอย่างมาได้ บางทีนะคะ คุณส่งพลังบวกให้เขาเซนส์และจิตวิญญาณของคุณกับเขาเนี่ยมันดึงดูดมันผูกพันกันนะมันทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่า พลังรักที่เรามีต่อกันมันจะแบบว่าแบบรู้สึกดีขนาดนี้นะคะ นี่คือคุณมีอิทธิพลแค่ไหนในหัวใจเขามากมายก่ายกองล้านล้านเท่านะคะ เขาอยากบอกว่าทุกวันนี้นะที่ฉันขับเคลื่อนร่างกายจิตวิญญาณหัวใจได้ใน 24 ชั่วโมงในแต่ละวัน เพราะเธอนั้นเป็นความสำคัญในชีวิตฉันเลยทีเดียวเชียวนะคะ รักหมดใจรักมากมาย The Empress คุณคือ Limited ในชีวิตคุณคือ Passion ที่คนรอบข้างเขาชื่นชมปลื้มประทับใจ และก็ภูมิใจที่เขาได้ครอบครองร่างกายหัวใจแล้วก็ความสุขที่มอบให้แต่คนอย่างคุณเพียงผู้เดียวในทุกๆวันนะคะ พลังงานของ Chariot คนคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายราศีกรกฎอยากบอกคุณว่า บางครั้งเขาอาจจะหัวร้อนใจร้อนขี้หึงขี้หวง แบบอาจจะพูดเยอะไปแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขาก็รักคุณแคร์คุณที่สุดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณคือคนเดียวที่มีอิทธิพลมากๆในชีวิตเขาเลย ไม่ใช่แค่หัวใจนะในชีวิตเลยนะคะหวงห่วงแล้วก็อยากให้คุณกับเขาได้มีความสุขจากการหางานหาเงินหาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเขาในแต่ละวันเพื่อที่จะได้ offer ให้ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่วางแผนกันไว้นะคะ โอเค happy นะคะ bye bye ราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนวันศุกร์ค่ะ